สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับ ในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต เกี่ยวข้าวคือเก่าครับพี่น้อง ข้าวล้มนี่ ย้อนแสง โหดเกิน ย้านแต่บ่ได้นอนเนาะอาว หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อเติบนะครับ อยู่ในช่วงเร่งงาน นอนดึกมื้อนี้ 3-4 คืนแล้วพี่น้อง เปลี่ยนกันขับสองคน ฮอดตี 4 ตลอด เอ้า ยังอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหนองวัวซอคือเก่านะครับ งานก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เหลือพอ 100 ไร่บ่บุนี่ มือคือสั่นแท้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ กำลังเก็บทางข้างคันแทนะครับ เอาฝั่งซ้ายเข้านะครับ อันนี้ปากเดิมคอเดิมเบิดนะครับ แต่ว่าคนขับนี่แต่ง <laughs> คันเก็บบ่เบิดก็จั่งค่อยเอาฝั่งขวาหรือว่าเดินหน้าไปแบบตรงๆ นะครับ เก็บให้มันสี ให้มันดูดีแน่นะครับ <laughs> เพราะเจ้าของนาเพิ่นบ่ไอ้นี่กับเฮาหลาย คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่เด้อครับพี่น้อง ปล่อยไหลไปเรื่อยๆ พาพี่น้องมาเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเด อยู่นี่ประมาณ 7-8 ไร่แหละมั้งครับ เจ้านี่ มื้อเช้าเกี่ยวอยู่นี่แหละครับ ข้างๆ กันนี่แหละ จักไร่บุ บ่รู้คือกัน <laughs> ครับ กับอ้ายลาวคนอยู่นี่นะครับ มาขับเปลี่ยนกัน เมื่อยก็เซา เมาก็นอน แต่ว่ารถบ่ได้จอด <laughs> เดินหน้าเข้าตรงๆ นะครับ ข้าวตั้งจักงานนะ หนึ่ง สอง สาม สี่งาน สามสี่งาน แล้วก็ไฮ่นั่นนะครับ เป็นข้าวล้ม ผมละคือสิได้ขึ้น บรรยากาศ ณ ตอนนี้ก็สิประมาณ 4 โมงแลงนะครับ บรรยากาศดีคือหยัง ล้อมรอบ แล้วก็มีล้อมรอบ มีตั้งแต่ภูเขา มีคนเพิ่นถามมาหลายต่อหลายคนนะครับ เพิ่นถามผมว่า ผมนะครับ เป็นคนจังหวัดใดนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดอุบลนะครับ อยู่บ้านหนองไฮน้อยครับ ตำบลค้อน้อย อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี สำเนียงเว้าคือคนศรีสะเกษพุ้นนะ กินๆ ไปๆ บ้านอยู่ติดเขตศรีสะเกษนะครับพี่น้อง กันสั่นก็บ่ได้เอามานำ ไมค์ก็บ่ได้เอามานำ มันเก็บมุมนั้น พาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ บ่มีคนถ่ายคลิปให้ตอนเจ้าของขึ้นรถขับรถ <laughs> โอ้ เจ็บตา อุ้ย แต่ว่าอ้ายเลาขับ เลาสิเว้นทางข้างคันแทนะครับ เลาสิเว้นไว้เป็นบางหม่องบางช่วงนะครับ แต่ว่าผมสิเว้นไว้เบิดทุกมุมเลยนะครับ คันผมเกี่ยวผมสิเว้นไว้เบิดนะครับ เว้นไว้ประมาณหนึ่งช่วงแขนนี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็เอาอวยปากเอาฝั่งซ้ายนะครับ เข้าเก็บนำข้างคันแทจั่งซี้นี่แหละนี่ เป็นหยังคือเอาข้างซ้ายเข้าบัดนี้ ฝั่งทางซ้ายมันบ่มีสายพาน บ่มีโซ่ คันแม่นไปตำหยังชนหยัง มันก็บ่ได้เกิดความเสียหายนะครับ แต่ว่าฝั่งขวานี่แหละ ฝั่งที่มีฝาครอบนะ สีส้มๆ นะ คันไปตำหินหรือว่าตำ บ่ฮู้ล่ะครับ จักตำอิหยังล่ะ มันก็เกิดความเสียหายนะครับพี่น้อง ก็แล้วแต่เทคนิคผู้ใด แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ เว้ากันบ่ได้ดอก เดี๋ยวเพิ่นสิว่า โอ้ย บักนักอาจารย์ใหญ่ เพิ่นสิว่าอีกอะ ชิบหายอีก แฮ่งป้อยคนบ่เป็น <laughs> เอาตั้ง เอาตั้ง โอ๊ตบ่ค่อยมักปานใด โอ๊ตมักเข้านอน ย้อนแสงนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ บรรยากาศดีนะครับ แล้วท่งนี้ก็ไปต่ออีกท่งหนึ่งนะครับ พุ้นละคือเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 พุ้นละคือกว่าสิได้นอนอีก ช่วงเวลามันน้อย ไหลแบบยาวๆ เลยคลิปนี้ <laughs> ปกติ 5-6 นาทีนะครับ ปิดคลิปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้อยากเอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบ แล้วก็เพจเฟซบุ๊กนำแหน่นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามทางช่องยูทูบกะ 1,000 กว่าๆ นะครับ 1,500 มั้ง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดซับให้นำแหน่เด้อครับ ล้มเป็นบางหม่องบางช่วงนะครับ เอ้า คลิปนี้ก็ไหลมายาวเติบแล้วพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไว้คือเก่านะครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ